ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับในคลิปนี้ ซึ่งด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นการเห็นหน้าปกหรือเห็นชื่อคลิปนะครับ แล้วก็กดเข้ามาดูนะครับ ผมอยากจะมาขออธิบายขยายความหน่อย เกี่ยวกับหน้าปกแล้วก็ชื่อคลิปของผมนะครับ ว่าผมต้องการจะสื่ออะไรนะทุกคน เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ จุดประสงค์สำคัญของคลิปนี้เลยนะครับ ก็คือเอาจริงๆแล้วผมอยากจะมารีวิว Gullit นั่นแหละ อันนี้คือจุดประสงค์หลักๆเลยแต่ว่าหัวข้อที่น่าสนใจอยู่ตอนนี้ เท่าที่ผมเห็นเห็นหรือหลายๆคนมาถามผมเนี่ย ก็คือ Gullit ร่างเนี้ยพี่ มันดูรู้สึกไม่เห็นจะสุดเท่าร่างเก่าเลย ร่างเก่าที่ว่าก็คือร่างเก้าสิบเก้านะครับผม ที่เป็น สองพัน ล้านนะ เป็น Prime Icon แทบจะตัวแรกๆของเกมเลยมั้ง เออ ที่ราคาแพงขนาดนั้นนะครับผม หลายๆคนจะรู้สึกว่า Gullit ร่างเก้าสิบเก้าเนี่ย สุดมากๆเลยนะตอนที่มันเข้ามาแรกๆนะครับผม เมื่อเทียบกับ Gullit ร่างหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยตอนเข้ามาแรกๆเนี้ยมันก็เฉยๆอะเมื่อเทียบกับร่างเก้าสิบเก้าเมื่อตอนนั้นนะครับ เออประมาณนั้น อ่ะผมก็เลยหยิบยกหัวข้อนี้มาพูดด้วยในคลิปนี้แล้วกัน โอเคนะ ถ้าใครเข้ามาดูนะครับ แล้วยังไม่ได้ปิดคลิปนี้ไปนะ ก็แสดงว่าน่าจะเข้าใจจุดประสงค์ของผมแล้วนะ ว่าผมต้องการจะสื่ออะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม โดยการอธิบายของผมเนี่ยผมจะแบ่งเป็นข้อๆนะครับผม ไล่ไปเรื่อยๆเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับผม นั่นก็คือ skill boost นะครับ หลายๆคนบอกว่าเพราะ skill boost หรือเปล่าพี่มันเลยรู้สึกต่างกันสองตัวนี้ ผมขอพูดเลยนะ ว่าถ้าใครคิดว่าเพราะ skill boost เนี่ย ผมขอพูดได้เต็มปากเลยนะว่าคุณคิดผิดนะครับ ไม่ใช่เลยครับผม เออไม่ใช่แน่นอน ทำไมผมถึงบอกว่าไม่ใช่รู้ไหมครับ อ่ะเรามาเปรียบเทียบดูแล้วกัน ระหว่าง boost ส่งไกลกับการมองนะ มีอะไรที่แตกต่างกันครับผม ลองดูดีๆแล้ว เอาจริงๆมีที่แตกต่างกันแค่อย่างเดียวเองนะ นั่นก็คือการส่งไกลเนี่ยจะมีบวกการควบคุมบอลด้วย ซึ่งการมองไม่มี แต่การมองเนี่ยจะบวกปฏิกิริยา ซึ่งการส่งไกลไม่มีเห็นไหมครับ อย่างอื่นบวกเหมือนกันหมดเลย เห็นปะ แต่อาจจะสลับหน่อย อันไหนเป็นค่าหลัก อันไหนเป็นค่ารองมากกว่านะครับ แค่นั้นเลยครับ แต่เอาจริงๆแล้ว มันบวกแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ดังนั้นผมเลยมองว่าถ้าหลายๆคนบอกว่าพอบูทเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะ เออ ลองคิดภาพตามผมนะครับผม อ้าวพี่แล้วถ้ามันไม่ใช่บูทแล้วมันจะเพราะอะไรล่ะ ก็ลองฟังกันต่อนะครับผม เหตุผลต่อไปจะทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เหตุผลต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเวลานะครับผม เวลาในที่นี้หมายความว่าไง ก็คือ Gullit ร่างนี้ ถูกไหม ร่าง เก้าเก้า พรามร่างนี้นะครับ มันเข้ามานานแล้วเนาะ ถูกต้องไหม แล้วก็ Gullit ร่าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ย เพิ่งที่จะเข้ามาเอง ในกิจกรรม ที วาย ล่าสุดนะครับผม ไอ้ เก้าเก้า เนี่ยจะเป็น ที วาย รอบที่แล้ว รอบแรกในปีที่แล้วนะครับผม ซึ่งถ้านับเวลากันจริงๆแล้วเนี่ย มันห่างกันเป็นปีเลยนะ ปีหนึ่งเลยนะครับผม ปีหนึ่งเต็มๆเลยแหละ ง่ายๆ ตีกลมๆไป อ้าวพี่มันก็ปกตินี่ ตัวเก่ากับตัวใหม่เงี้ย โอ วี อาร์ มันจะเพิ่มขึ้น ตัวเก่า เก้าเก้า ตัวใหม่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มันก็เรื่องปกตินี่พี่ เพราะตัวเก่าแม่งก็นานแล้วนะ ตัวใหม่เพิ่งจะเข้าเอง จะให้ตัวใหม่ โอ วี อาร์ เก้าสิบ หรอ มันก็ไม่ใช่ป่ะพี่ อ่ะ ถูกต้องครับผม ยังไงตัวใหม่ก็ต้อง โอ วี อาร์ มากกว่าตัวเก่าอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ แต่เวลาในที่เนี้ยที่ผมจะสื่อ ผมไม่ได้ต้องการจะสื่อว่าตัวใหม่ต้องดีกว่าตัวเก่าอยู่แล้ว ไม่ใช่ ผมจะสื่อว่าณเวลานั้นนะครับ ที่ Gullit เก้าสิบเก้า เข้าเนี่ย มันมีตัวอะไรบ้างอะที่เป็น ซี เอ็ม เหมือนกันอะ เออ แล้วพลังมันโหดเท่านี้ เมื่อเทียบกับ Gullit หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ย แล้วมันมีตัวอะไรบ้างอะที่พลังมันสูสีหรือใกล้เคียงกันมันมีไหม เออ อะ เราลองไปดู Gullit เก้าสิบเก้า ตอนนั้นอะ มันเป็นช่วงกิจกรรม ที วาย ถูกต้องไหม ซึ่งเราจะดูยังไงอะ เราก็ไปติ๊กเลย ที วาย ปีที่แล้ว อ่า นี่เลยครับ ที วาย ปีที่แล้ว แล้วเราก็เลือกตำแหน่ง ซี เอ็ม เลยอะ ซี เอ็ม เลย ตอนนั้นอะมีตัวอะไรอะที่ใกล้เคียง Gullit บ้างอะ มี The Boy อันนี้ผมให้ The Boy สองร่างนี้เลยอะ บัลลัก อืม The Boy บัลลัก อะไรพวกเนี้ยอะ จอร์จิโญ่ร่างนี้ด้วยอะ เป็นอันติเมทด้วย ให้ด้วยอะ เป็น ซี เอ็ม อ่ะดูนะ ณ เวลานั้นมีตัวที่แบบว่าใกล้เคียง เอาจริงๆใช้คำว่าใกล้เคียงยังไม่ได้เลย ถ้าดูกันที่ไส้ในจริงๆแล้วนะ ลองเอา Gullit นี้นะ มาเทียบกับ The Boy ร่างนี้ครับผม ลองดูอ่ะ ลองไปดูกันไป อ่ะดูนี่นะครับผม ตัวที่ใกล้เคียง Gullit ที่สุดนะตอนนั้นเนี่ย คือ The Boy ร่างนี้เลย แล้วถามว่าใกล้เคียงไหมเอาจริงๆแล้ว พอมองเข้าไปลึกๆที่ stat เนี่ย ผมพูดได้เลยนะ ไม่ใกล้เคียงนะครับ Gullit แม่งดีกว่าเยอะเลย เออ Gullit ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ถึง โอ อาร์ ห่างกันแค่สองก็ตามเนี่ย เห็นไหม ซึ่งตอนนั้นอ่ะ มี Gullit กับ The Boy เท่านั้นแหละที่สูสีกันอ่ะ ไอ้เหี้ยใช้คำว่าสูสีได้ ยังไม่เต็มปากเลยเอาจริงๆ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สูสีเลยนะ Gullit เนี่ยโหดกว่าเยอะ เออ Gullit นี่โหดกว่าเยอะ แล้วจริงๆก็แทบจะมีตัวเดียวเนี่ยแหละ ผมว่า เดอะบอยร่างนี้แหละ ที่ดูแบบใกล้เคียงกับ Gullit ร่างนี้ตัวเดียวเลยนะ ถ้ามองกันจริงๆแล้วคู่แข่งอะคำว่าคู่แข่งเลย น่าจะเห็นภาพมากกว่า ถ้าเทียบกับคำว่าเวลานะครับ คู่แข่งของ Gullit ร่างนี้นะ ตอนนั้นอะ จะบอกว่าไม่มีเลยดีกว่า เออ เรียกว่าไม่มีเลยยังได้เลยนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมให้ดูแล้วเนาะ เดอะบอยร่างนี้ เทียบไส้ในกับ Gullit แล้ว Gullit แม่งโดดไปไหนเลยก็ไม่รู้ ถูกต้องไหมครับ อ่ะ แล้วถ้าไปเทียบกับ Gullit ปัจจุบันล่ะ Gullit ร้อย ร้อยสิบเอ็ดล่ะ ไหนดูดิ ตัวไหนคู่แข่งมันจะมากกว่ากันนะครับ วิธีการดูก็ไม่ยากเลยครับ กด search แล้วก็เลือกตำแหน่ง ซี เอ็ม เลย อันนี้ ซี เอ็ม อ่ะดูดิ มีตัวไหนที่แบบแข่งกับ Gullit ร่างนี้บ้างวะ โอ้โห เปิดมาก็เห็นแล้วนะครับ เดอะบอยก็มี เอฟเฟนเบิร์ก วาเวเด้ บัลลัก โมดิต เปรดี้ เบลลิงแฮมเนี่ย อ่ะ แข่งได้หมดเลยเนี่ย อะโฟฟาน่าเนี่ย เดอะบอยนี่ก็ได้ ปีโร่นี่ก็แข่งได้ เออ ถ้าเทียบกันที่เรื่องคู่แข่งแล้วเนี่ย มันชัดเจนเลยครับว่า Gullit ร่าง เก้าสิบเก้า เนี่ย มันมีคู่แข่งน้อยมากๆเลย เมื่อเทียบกับ Gullit ร่างนี้นะครับ ถูกต้องไหม ดังนั้นเนี่ย นี่ก็คือหนึ่งเหตุผลเลยว่าทำไม Gullit เก้าสิบเก้า เนี่ย ถึงรู้สึกว่าสุดกว่าร่าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นี่เลยครับ เหตุผลมันคืออันนี้เลยครับผม เอาจริงๆแค่เหตุผลนี้ก็น่าจะเห็นภาพแล้วนะว่าทำไมนะครับ ความรู้สึกที่ว่า Gullit เก้าสิบเก้า เนี่ย ถึงรู้สึกสุดกว่า Gullit หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนาะ แต่เอาจริงๆมันยังไม่หมดนะเหตุผล มันยังมีอีกนะผม มาเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกนะครับผม นั่นก็คืออะไรรู้ไหม ผมว่าน่าจะเป็นความแรด้วยนะ เออ ความหายากง่ายๆ ความหายากง่ายของ Gullit ทั้งสองตัวเนี้ย มันไม่เท่ากันนะผม ถ้าให้มองกันจริงๆแล้ว Gullit เก้าสิบเก้า เนี่ย หายากกว่า Gullit หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เยอะเลยนะ ถูกไหม ใครจำกันได้ครับ Gullit เก้าสิบเก้า นี่วิธีได้มาต้องทำยังไง ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่า Gullit ร่างนี้มันได้ยังไงนะ ณ ตอนนั้นนะครับ Gullit ร่างนี้นะมาในกิจกรรม ที วาย นะครับผม กิจกรรม ที วาย นี่ก็คือของปีที่แล้วนะ ไม่ใช่ของปีนี้นะ ของปีนี้ก็จะเป็น Gullit ตัว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับผม แล้ววิธีการได้ Gullit ที วาย เก้าเก้า ตัวเนี้ย มันจะได้มาจากการเติมเงินนะครับผม ซึ่งการเติมเงินเนี่ย ณ ตอนนั้นอ่ะ มันเป็น Prime ตัวแรกๆเลยครับ ที่ต้องเติมเงินเยอะมากๆ เออ ผมไม่ได้เติมหรอก ผมก็ไม่รู้นะ ว่ามันต้องเยอะขนาดไหน แต่เท่าที่ผมได้ยินมานะ เติมประมาณ หลักหมื่นเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ Gullit ตัวเนี้ย ดังนั้นเนี่ย แล้วยิ่งเป็น Prime ตัวแรกๆด้วย คนเติมก็อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่ เออ แล้วก็ด้วยมูลค่าที่ต้องเสียเงินมากเนี่ย ทำให้ Gullit ร่างนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะ ทีนี้เราลองมาดู Gullit หนึ่งร้อยสิบเอ็ดสิ ว่ามันได้ยากหรือเปล่านะครับผม Gullit หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนาะ ก็เพิ่งมาใน ที วาย รอบล่าสุดนะครับผม โดยวิธีการได้เนี่ย ก็ต้องเป็นการเติมเงินเช่นกันแหละถึงจะได้ แล้วก็สุ่มนะครับผม ก็ใครเติมถึงถ้าสุ่มออกก็คือได้ไปเลย ถามว่าได้ง่ายกว่า เก้าสิบเก้า หรือเปล่า ง่ายกว่าเยอะครับ Gullit ร่างเนี้ยได้ง่ายกว่าร่าง เก้าสิบเก้า เยอะเลย แล้วนะตอนนี้ก็ยังหาได้ด้วยซ้ำนะ Gullit ร่างเนี้ย โดยการสุ่มจากในกิจกรรมล่าสุดนะ ยู ซี แอล นะ นั่นก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้คือตรงนี้เลย Gullit ก็ยังสามารถสุ่มหาได้อยู่ ดังนั้นเนี่ยความ rare ความหายากนะ เทียบกับร่างเก้าเก้าไม่ได้หรอก หนึ่งร้อยสิบเอ็ดอะ ยังไง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็หาง่ายกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ อะไรที่ได้มายากๆ หายากๆ มีมูลค่าสูงเนี่ย คนเรามักจะให้ค่ามากกว่าอยู่แล้ว เมื่อมองเทียบกับเหตุผลต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ย ถูกต้องไหม ชัดเจนนะครับว่าตัวนี้มันมีมูลค่ามากกว่าตัวนี้แน่ๆ ดังนั้นเนี่ยเรื่องมูลค่าความหายากอะไรพวกนี้ก็มีปัจจัยเลยแหละ ทำให้รู้สึกว่าไอ้ร่างเก้าเก้าเนี่ยรู้สึกเก่งกว่าร่างนี้ ก็คือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผม ตอนที่เข้ามาใหม่ๆ ถ้าเทียบกันนะ โอเคครับ ทั้งหมดเมื่อเปรียบเทียบกันนะ ระหว่าง Gullit เก้าเก้ากับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ว่าทำไม Gullit เก้าเก้าถึงรู้สึกเก่งกว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผม เหตุผลทั้งหมดทั้งมวลก็เท่านี้เลย สำหรับเท่าที่ผมคิดได้อะนะ เออ ยังไงก็ถ้ามีมากกว่านี้ก็ลองพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะผม อ่ะ แล้วทีนี้มาดูคำถามสุดท้ายแล้วกัน ที่ผมพูดไปแล้วนะในคลิปนี้ก็คือ เอาจริงๆแล้วผมอยากจะมารีวิว Gullit หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถูกต้องไหมครับ อ่ะ ผมพูดรีวิวเลยแล้วกันในช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผม ถ้าถามผมว่าณปัจจุบันเนี้ย Gullit เก้าเก้า กับ Gullit หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับ ผมพูดได้เต็มปากเลยครับว่า Gullit หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แน่นอนนะครับผม อ้าวพี่แล้วทำไมผมยังเห็น Gullit ร่างเนี้ยพวก top เซิร์ฟแล้วนี่เขายังใช้กันอยู่เลยอะพี่ ด้วยความที่ว่าผู้เล่น top เซิร์ฟนะครับ เป็นผู้เล่นที่เล่นจริงจังนะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่อะเขาเติม Gullit เองอยู่แล้วครับ ผมพูดเลย เออเขาเติมเองอยู่แล้วครับ ณ ตอนที่มันเข้ามาตอน ที วาย ปีที่แล้วอะแล้วเขาเติมไปราคาเท่าไหร่อะหมื่นอย่างเงี้ยหมื่นบาทเนี้ยหมื่นกว่าบาทสองหมื่นสามหมื่นอะไรผมไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่อะแต่ลองคุณลองคิดภาพดูดิ ถ้าคุณเติมเองสองสามหมื่นบาทเนี่ย คุณจะปล่อยมันขายเหรอ อันเนี้ยมองแค่นี้ก็พอแล้ว ถูกปะเออ เอาไว้เล่นดิ จะเอาปล่อยไปขายทำไมอ่ะ ไม่คุ้มเลย เราเสียเงินไปสองสามหมื่น เราก็ต้องเอาเล่นไปเอาให้คุ้มอะครับ เออ คนเราซื้อของอะไรทั้งทีที่แพงขนาดนั้นอะเราก็ต้องใช้ให้คุ้มดิ ถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยที่ทำไมพวก top เซิร์ฟเขายังใช้กันอยู่นะ ผมว่านอกจาก top เซิร์ฟเนี่ยที่เขาเติมกันเองแล้วเนี่ยมันราคาสูงถูกไหมครับ เขาก็เลยยังเล่นอยู่ ผมว่ามีอีกหนึ่งเหตุผลเลยก็คือ ผมว่าตอนนี้ต่อให้มันราคาถูกก็ตามนะครับ ถามว่ามันเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีไหม ถ้าเทรนสามสิบ ผมว่ามันก็ยังใช้ได้ดีมากเลยนะ แล้วก็ผมว่าใครเล่นอ่ะ มันเท่เว้ย Gullit ร่างเนี้ย เท่ตรงไหนเลยวะ คือมันหายากด้วยครับ เห็นไหมต่อให้มันถูกก็จริงอ่ะ แต่แม่งคนขอซื้อตั้งเก้าเก้าเก้าบวกเห็นไหมครับ คือมันมีความรู้สึกเฟี้ยวอะง่ายๆ ถ้าเราได้เล่นตัวนี้อยู่อะไรประมาณเนี้ย เออผมพูดเลยนะ ใครใครยังเล่นตัวนี้อยู่ คุณโคตรเฟี้ยวนะ ผมพูดตรงๆ เออผมว่าโคตรเท่นะครับผม อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลก็ได้ที่เขายังเล่นกันอยู่นะครับผม กลับมาที่ Gullit หนึ่งร้อยสิบเอ็ดดีกว่านะครับผม ผมว่า Gullit หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนี่เก่งนะครับ เท่าที่ผมเล่นมา เออ ก็ถ้าใครอยากได้ Gullit เอาจริงๆก็คงแนะนำเป็นร้อยสิบเอ็ดนั่นแหละ เพราะว่าเก้าเก้ามันหาซื้อไม่ได้แล้วอะเออมันหายากนะครับ ก็เอามาเล่นอะคุ้มอยู่ เออ ถ้ายิ่งใครได้มาตอนสัก ร้อยสามสิบกว่าร้อยสี่สิบเนี่ย ผมว่าโคตรคุ้มนะครับ เพราะว่ามันเก่งนะครับผม เก่งตรงไหนบ้างอะก็เก่งทุกอย่างอะเออ ไม่รู้จะบอกว่ามันกากตรงไหนดี ก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ทั้งรูปร่างดี work rate ก็โอเค ความอึดก็เยอะ เท้าก็ดี ดาวก็ดีนะครับ พลังแฝงก็ดี stat ก็ดี เออ ดีทุกอย่างครับ ดังนั้นก็ใครเอาไปเล่นไม่ผิดหวังหรอกสำหรับ Gullit หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผม เท่านี้เลยแล้วกันสำหรับการรีวิวนะหนึ่งร้อยสิบเอ็ด Gullit เก่งครับ คำเดียวสั้นๆ ง่ายๆนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม หรือ donate หรือไม่ก็ Super Thanks ก็ได้นะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม การกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย